ครับ กาแฟเป็นกับjackdaniel อันนี้ดริปทองเหลืองก็ใส่น้ำได้เยอะหน่อยครับ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดี เช้าวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมอีกแล้วครับ ช่วงนี้อากาศดีครับเมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นมาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 21 องศาที่วังจุฬาเทพโอ้โหอากาศเย็นสบายเลยเช้านี้เนี่ย แดดแรงนิดนึงนะครับแต่ว่าพอมีลมก็ยังเป็นลมเย็นอยู่ สบายเลยครับโอเคเช้านี้แหมไม่ได้ทานนานวันนี้เราจะกลับมาชิมกาแฟเบรนกับjackdaniel โอ้ ขวดแน่นเลยไม่มีเสียงเขย่านี่มีเสียงเขย่าอยู่ข้างในโอเค หอมกรุ่นครับเดี๋ยวเวลานี้เราจะใช้ดริปทองเหลืองในการดริปกาแฟนะครับ น้ำผมต้มแล้วก็ใช้กาทองเหลืองเหมือนกันให้ดูกาก่อนนี่กาทองเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยว ขั้นแรกเราต้องไปบดกาแฟกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ โอเคขั้นแรกนะครับ กาแฟเป็นกับjackdaniel อันนี้นะครับ บดกาแฟกันเลยครับแล้วก็เอาดริปกาทองเหลืองเรา มารอกันรอกาแฟบดสักครู่หนึ่ง โอ้โห กาแฟหอมกรุ่นเลยครับ ได้กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันสักครู่นึงครับ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ปิดแก๊สครับ นี่ เรา รวมกาแฟได้เลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีครับ ในการบูมกาแฟ ผ่านไป 30 วินะครับเราก็น้ำหนึ่งได้เลย ดริปทองเหลืองก็ใส่น้ำได้เยอะหน่อยครับ โอเค รอกาแฟลงกันสักครู่หนึ่ง โอเค น้ำสองกันนะครับ โอ้โหกาแฟหอมมาก โอเค ได้น้ำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟเบรน jackdaniel กาทองเหลือง ดริปทองเหลืองและอุปกรณ์ไทเทเนียม เตา APG พรุ่งนี้เจอกันใหม่เองนะครับ สวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็นกาแฟเป็น กับ jackdaniel ครับโอเคครับ โห กาแฟหอมกรุ่นยามเช้าผมใช้ดริปทองเหลืองครับเช้านี้ โอ้โห รสชาติ สดชื่น มีกลิ่นอายเล็กๆ กาแฟอุ่นๆยามเช้าครับ